สวัสดีค่ะอ้ายเอง วันนี้อ้ายจะพาไปเที่ยวราชบุรี ที่นี่มีทั้งวิวภูเขาหินธรรมชาติสวยๆมากมาย พร้อมของกินอร่อยๆ ทั้งในตลาด ร้านอาหาร และคาเฟ่ อีกทั้งพาไปฟาร์มสัตว์ที่มีกิจกรรมมันๆ ไม่ว่าจะเป็นมินิเกม โชว์ต้อนแกะ และการแสดงของน้องแกะ มีการให้อาหารสัตว์ต่างๆ นานาพันธุ์ ซึ่งเราไปฟาร์มสองที่ยอดฮิตเลย พร้อมกันแล้วก็ติดตามชมกันได้เลยค่ะ แนะนำที่แรกในอำเภอจอมบึงคือแกรนด์แคนยอนราชบุรี เป็นเหมืองหินเอกชนเก่า แต่เขาหยุดขุดเจาะไปแล้ว ซึ่งถูกทิ้งไว้จนน้ำฝนตกลงมาเป็นแอ่งน้ำที่มีสีเขียวสีฟ้าอ่อน และหินก็ถูกกัดเซาะจนเป็นรูปร่างแปลกตา มีริ้วต่างๆ ดูคล้ายกับแกรนด์แคนยอนเล็กๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าชมนะคะ แต่ว่าทางเข้าค่อนข้างแคบแล้วก็ขรุขระค่ะ ต่อมาที่อำเภอสวนผึ้งที่ตลาดพื้นเมืองโอ๊ะปอย ตลาดนี้อยู่ริมแม่น้ำภาชี เป็นพื้นที่ชุมชนที่มีคนไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงอาศัยอยู่อย่างยาวนาน เปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะคะ ตอนช่วง เจ็ดโมงจนถึงบ่ายสองโมง ช่วง เจ็ดโมงครึ่งเขาจะมีตักบาตรด้วย อาหารที่นี่คือจุกๆ ทั้งปากหม้อขนมเบื้อง หมูทอด ไอติม คือคนเยอะมาก เราถ่ายไม่หมดจริงๆ มีร้านน้ำชาด้วยนะคะ ตอนดื่มน้ำชาก็ระวังร้อนกันด้วยนะคะ ร้อนมากเลย ร้านอาหารครัวทะเลหุบเขา เป็นร้านอาหารทะเลที่แบบสดมาก อร่อยถึงเครื่องสุดๆ เมนูแนะนำคือกุ้งคั่วพริกเกลือ เด็ดจริง แต่ว่าเขาปิดทุกวันอังคารนะคะ ส่วนอีกร้านหนึ่งรสชาติถึงเครื่องเหมือนกัน แล้วว่าดีคือครัวแวะอิ่มริมทางค่ะ ต่อมาเป็นร้านคาเฟ่และร้านอาหาร feel camping ริมธารน้ำ คือบรรยากาศดีมาก อาหารก็โอเคเลย เราสั่งพวกสลัด snack มันทอด ไก่ทอด กุ้งย่างอะไรประมาณเนี้ย มีบัตเตอร์เบียร์ด้วยนะ มีน้องหมาด้วย สองสามตัวน่ารักมาก คาเฟ่ที่แนะนำอีกที่คือโคโลฟิล เมลอนอร่อยมาก กิจกรรมในสวนผึ้งที่แนะนำคือไปฟาร์มสัตว์ค่ะ ที่นี่คือ The Scenery Vintage Farm โดยมีค่าเข้าเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เข้ามาแนะนำให้เช็คอินถ่ายรูปนิดหน่อย แล้วก็กินไอติมอร่อยๆนะคะ ซึ่งใน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เราสามารถเข้าทำกิจกรรมซุ้มเกมได้สองอย่างกับให้อาหาร แล้วก็ดูโชว์แกะค่ะ สำหรับสัตว์อื่นๆ สามารถซื้ออาหารเพิ่มเพื่อให้อาหารน้องๆได้ไม่ว่าจะเป็นเป็ด หมู ม้า แกะ แต่สำหรับฝูงแกะอะค่ะ เราสามารถใช้สิทธิ์ในตั๋วค่ะ เข้าได้เลย เราจะได้หญ้าหนึ่งกำมือค่ะ แต่เวลาให้อาหารน้องจับแน่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องค่อนข้างดึงแรงมาก ส่วนกิจกรรมซุ้มเกมมีหลากหลายประเภทให้เล่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยิงลูกโป่งเนี่ยเพื่อเราได้รางวัลด้วย แล้วก็ปากระป๋อง โยนบาสเกตบอล โยนห่วง แล้วก็หมุนเสี่ยงทาย มียิงปืนด้วยนะคะ ทั้งนี้ในสวนสัตว์เขามีโชว์ต้อนแกะให้ชมด้วยฟรี ดูฝูงน้องหมาคอลลี่ซีอย่างเท่ น้องสามารถต้อนเป็นจุดๆได้ โดยแอคท่าให้เราดูด้วย ดูดิ ไล่เข้าคอกแบบชิลๆ เก่งมากเลยเจ้าน้องหมา ต่อมาก็เป็นการโชว์ความสามารถของน้องแกะ ดูดิ ห่วงไฟด้วยนะ ไฟจริง น้องไม่กลัวเลย และนี่คือสายพันธุ์ต่างๆที่เขาเลี้ยงค่ะในฟาร์มนี้ และฟาร์มยอดฮิตอีกที่คือ Alpaca hill ราคาเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบ บาท นอกจากสามารถชมสัตว์ได้ทุกโซนแล้ว ยังสามารถเข้าเขาวงกตแล้วก็ให้อาหารน้องแกะได้ ส่วนราคาบัตรสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย บาท ก็จะให้อาหารน้องสัตว์ได้หลากหลายชนิด รวมถึงเล่น zipline คล้ายๆกับโหนสลิงอะค่ะ เปิดประเดิมตัวแรกด้วยน้องนกฮูก น่ารักมาก เขามีเจ้าหน้าที่ที่สามารถพาน้องมาเกาะที่แขนเราได้ด้วย ไม่เพียงแต่นกฮูกก็มีนกแก้วด้วย จริงๆมีช็อตจังหวะที่เราได้ถ่ายรูปคู่กับน้องด้วย ต่อมาก็เป็นโซนน้องแพะ เราสามารถอุ้มน้องได้ด้วยนะ แต่ระวังน้องขวิดกัน ดูดิ เป็นไง ใกล้ๆน่ารัก ข้างๆกันก็มีหนูตะเภา มีจุดล้างมือเป็นระยะระยะนะคะ อย่าลืมล้างมือก่อนแล้วก็หลังเล่นกับน้องด้วยนะ ถ้าเจอน้องกวางก็จะมีจุดพักกินของหวานนะคะ มีเข้าห้องน้ำห้องท่าด้วย เขามีให้เข้าไปใกล้น้องฟลามิงโก้ด้วยนะ ดูดิใกล้มาก น้องกระต่ายก็คือมีเยอะมาก เราแอบอุ้มน้องมาถ่ายรูปด้วยแหละ เต่าก็มีประมาณ สองถึงสาม สายพันธุ์ได้ ดูน้องดีตัวใหญ่มาก เราแอบถ่ายจังหวะน้องกำลังผลิตลูกกันด้วยแหละ <laughs> นี่น้องแฮมสเตอร์ตัวนิ่มมาก มีน้องคาปิบาร่าด้วย งือเจ้าหนูมะพร้าว ต่อมาคือน้องวาลาบี้ น้องคือจิงโจ้แคะ นี่น้องเขามีลูกอยู่ที่ท้องด้วยนะ เราได้อุ้มด้วยแหละ น่ารัก แล้วก็มาที่บ้านของหนูชินชิล่า แล้วก็มีบ้านน้องแมวด้วยแยกกัน แล้วก็มาหาน้องห่านที่เขามีจุดเช็คอินถ่ายรูปคล้ายๆกับบ้านฮอบบิท ส่วนตัวเราชอบทั้งสองที่เลยนะ บ้านเทียนหอมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ มีค่าเข้าอยู่ที่ประมาณ หกสิบ บาทต่อคน ซึ่งสามารถเอามาแลกเป็นเทียนหอมได้นะคะ ตอนขาออก ที่นี่มีกิจกรรมให้ทำเทียนหอมด้วย มีมุมถ่ายรูปสวยๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสะพานไม้ บรรยากาศวิวธรรมชาติ วิวเขา แล้วก็มีร้านขายของฝาก ร้านกาแฟ ร้านอาหารค่ะ กลับมาที่ตัวเมืองราชบุรีสำหรับที่พักเราพักที่วิสมาสองรอบเลย ก็ประทับใจทั้งสองรอบเลยนะคะ เพราะว่าที่พักเนี่ยดูใหม่สะอาด มีหมอนสองใบ พักผ่อนได้สบายเลย แล้วก็มีอาหารเช้าด้วย ราคาก็ตกประมาณคนละ หกร้อย บาทค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวในเมืองราชบุรีคืออุทยานหินเขางู เป็นภูเขาหินปูนที่มีโบราณสถานและถ้ำเก่าแก่อยู่บนภูเขา เช่นถ้ำฤาษี แล้วก็มีรูปปั้นสมัยเถรวดีให้ชมด้วย แต่เราไม่ได้ขึ้นไปนะ เพราะว่าแค่ทำกิจกรรมเช่นปั่นเรือเป็ด ให้อาหารปลา เดินชมวิว ถ่ายรูปเช็คอิน ก็จุกๆไปละค่ะ ตอนช่วงที่เราไปเขามีเล่นดนตรีด้วย แล้วก็มาต่อที่คาเฟ่กระท่อมอินทาที่นี่บรรยากาศคาเฟ่ท่ามกลางสวนบัวสวนผลไม้ วิวหุบเขาและวิวทะเลสาบ นอกจากเครื่องดื่มแล้วเขายังมีของหวาน แล้วก็มีพวกแบบพาสต้า toast อะไรอย่างเงี้ยทำได้ดีนะ อร่อย ทางนี้เขามีกิจกรรมให้เล่นด้วยคือชิงช้ามุมทะเลสาบ อันนี้เขามีตัวล็อกด้วยนะ ล็อกด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัย ที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก วิวทะเลสาบทั้ง Open Air แล้วก็ In Air ค่ะ
ตลอดทางเลยตรงนี้มีวัวด้วยนะ ว้าว สวยมาก
ที่ตัวเมืองตอนกลางคืนเขามีตลาดนัดด้วย เขามีร้านขายของเยอะแยะมากมายตลอดแนวเลยในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เย็นเท่านั้น ตอนช่วงธันวาคมเขามีไฟประดับด้วยนะ สวยมากแนะนำให้มา ใครสายมัทฉะแนะนำร้านซาวอยู่ใกล้ๆตลาดในซอกหลืบนิดหน่อยแต่อร่อยแนะนำ ส่วนอาหารเวียดนามร้านนี้คืออร่อยประทับใจมากสถานที่ก็สวยค่ะ อำเภอวัดเพลงที่นี่เรามาแค่กินพิซซ่ากับสเต็กค่ะ ร้านที่เนี่ยโต๊ะน้อยหน่อยแต่ว่าอร่อยนะ แล้วก็คุ้มค่ามากๆ ดูดิซี่โครงคือใหญ่มากสุดๆอะแต่ราคาดี แล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้ ไว้เราไปเที่ยวที่ไหนเพิ่มเติมจะมาบอกนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย